สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับบุญหลายสายสูงนะครับวันนี้จะให้ทีเด็ดบอลคู่ ซอนเดอร์นะครับกับอันบอกนะครับ ซอนเดอร์นะครับเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมอันบอกนะครับโดยเจ้าบ้านซอนเดอร์ผลงานของ ของทีมนั้นก็ยังคงเล่นกันบ่ออกครับซึ่งเกมที่แล้วก็เป็นการแพ้มาต่อ เวเจนนะครับ ซึ่งก็เฮ็ดให้ ผลงานตลอดหกเกมหลังสุดในเกมลีกของพวกเขานั้นก็ยังคงบ่ชนะไปเลยนะครับทางฝั่งอันบอก ทางฝั่งอันบอกก็สามารถเกาะกลุ่มในพื้นที่หัวตารางได้นะครับซึ่งเกมที่แล้วของพวกเขานั้นก็เป็นการเสมอกับ แลนเดอร์นะครับซึ่ง ก็เฮ็ดให้เกม เฮ็ดให้ผลงานตลอดสองเกมหลังสุดของนั้นของเขานั้นก็ยังบ่แพ้ไปเลยนะครับเบิ่งแล้วเกมนี้อันบอกผลงานมีความแน่นอนมากกว่านะครับ หลายกว่าเจ้าถิ่นนะครับรวมไปถึงสถิติในการเจอกันนะครับ ยิ่งกินขาดตลอดนะครับดังนั้นเกม นี้ทีมเยือนน่าจะหาทางผ่านได้นะครับ ฟันธงครับอันบอครับน่าจะเอาชนะด้วยสบายนะครับสำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายด้วยครับขอบคุณครับ